ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนนะครับ ของระบบปฏิบัติการ Android ก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ เลือกการค้นหาแอปพลิเคชันนะครับ Daikin Mobile Controller นะครับ เลือก Daikin Mobile Controller แล้วก็ติดตั้งนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เลือกการเชื่อมต่อนะครับ เปิด Wi-Fi ขึ้นมานะครับ เลือกการเชื่อมต่อเข้ากับ Daikin เอ พี สองเจ็ดเจ็ดสี่ นะครับ เมื่อเชื่อมต่อเข้ากับ อะแดปเตอร์ Wi-Fi สำเร็จนะครับ ทดสอบนะครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Mobile Controller นะครับ บนแอปพลิเคชัน Mobile Controller ก็จะปรากฏเครื่องปรับอากาศขึ้นมานะครับ ชื่อ Daikin เอ พี สองเจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่ นะครับ ให้เราแตะที่เครื่องปรับอากาศนะครับ จะขึ้นให้กรอก Authorization Key นะครับ ซึ่งคีย์เดิมกับที่เราใช้ล็อกอิน Wi-Fi นะครับ เมื่อเราใส่คีย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสามารถนะครับสั่งเปิดปิดเครื่องปรับอากาศผ่านสมาร์ทโฟนได้นะครับก็ลองทดสอบนะครับ เปิดเครื่องนะครับ โดยผ่านคำสั่งเปิดนะครับ แล้วสังเกตตัวเครื่องปรับอากาศว่ามีการทำงานหรือไม่นะครับ ถ้าสามารถสั่งเปิดปิดได้ก็แสดงว่าตอนนี้การเชื่อมต่อระหว่างสมาร์ทโฟนนะครับกับอะแดปเตอร์ Wi-Fi นั้นสมบูรณ์แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi adapter เข้ากับเราเตอร์อินเทอร์เน็ตของบ้านนะครับ ให้แตะที่เครื่องปรับอากาศนะครับ แตะที่เครื่องหมายการตั้งค่ารูปเฟือง เลือก Wireless Connection จากนั้นให้เราเลือกเชื่อมต่อ Wi-Fi ของอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ กรอก password ของอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ ที่เครื่องหมายถูก จากนั้นกด on continue นะครับ รอจนกว่าการเชื่อมต่อจะ เสร็จสิ้นนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะเห็น ตัวเครื่องปรับอากาศนะครับ ที่เชื่อมต่ออยู่นะครับ โดยที่ เราก็ ออกไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์ของเรานะครับ เลือกเชื่อมต่อนะครับ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตของบ้านนะครับ บ้านก็จะเป็น My Home Wi-Fi นะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อเข้ากับ Wi-Fi ของบ้านแล้วนะครับ ให้เราทำการปิดแอปพลิเคชัน แล้วก็เปิดแอปพลิเคชัน Mobile Controller ขึ้นมาใหม่ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราต่อ Wi-Fi เข้ากับอินเทอร์เน็ตของบ้านแล้ว เรายังสามารถที่จะควบคุมเครื่องปรับอากาศได้ด้วยในเวลาเดียวกัน นะครับ ก็ทดสอบเปิดเครื่องปรับอากาศหรือปิดเครื่องปรับอากาศดูนะครับว่าตอนนี้รับคำสั่งอยู่เหมือนเดิมหรือไม่นะครับ ฟังก์ชันนี้ก็จะช่วยให้เราควบคุมเครื่องปรับอากาศบนสมาร์ทโฟนในบริเวณบ้านนะครับ บริเวณที่เราเตอร์อินเทอร์เน็ตของบ้านนะครับ ส่งสัญญาณไปถึงนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเชื่อมต่ออะแดปเตอร์ Wi-Fi ให้เราสามารถควบคุมได้จากภายนอกบ้านนะครับ โดยเข้าไปที่คำสั่งการตั้งค่ารูปเฟืองนะครับ เลือกคำสั่ง out of home นะครับ เปิดฟังก์ชัน out of home นะครับ ตั้ง Login ไอ ดี นะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ ตั้ง password นะครับ password จะประกอบไปด้วยอักษรภาษาอังกฤษ พิมพ์ใหญ่และก็พิมพ์เล็ก และก็หมายเลข ศูนย์ถึงเก้า นะครับ ประกอบไปด้วย แปด หลักด้วยกันนะครับ หรือมากสุดไม่เกิน ยี่สิบ หลักนะครับ เมื่อตั้ง password ได้แล้วนะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ สังเกตว่าเมื่อเราตั้ง Login ไอ ดี และก็ Password สำเร็จนะครับ ก็ Out of Home นะครับ จะถูกเปิดค้างไว้นะครับ จากนั้นเรามาทดสอบการใช้งานนะครับ การคุมเครื่องปรับอากาศจากภายนอกบ้านนะครับ โดยเราทำการปิดสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ปิดแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาใหม่นะครับ โดยครั้งนี้เราจะไม่เปิด Wi-Fi นะครับ เลือกคำสั่งที่สองนะครับ Login Out of Home นะครับ กรอก Login ไอ ดี ที่เราสร้างขึ้นนะครับ ก่อนหน้า ใส่ password ที่เราสร้างขึ้นนะครับ จากนั้นให้เรากดนะครับ จดจำและก็ Auto Login เพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานนะครับ กด Login นะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้าไปนะครับ ก็จะปรากฏหน้าเครื่องปรับอากาศนะครับ ที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับ โดยที่เราสามารถที่จะควบคุมการเปิดปิดนะครับ ได้จากภายนอกบ้านนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะควบคุมเครื่องปรับอากาศนะครับ ได้ทุกที่นะครับ ผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ โดยคำสั่งการควบคุมที่ควบคุมจากภายนอกบ้านนี้จะ delay อยู่ประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับ ก็จะช้ากว่าการควบคุมผ่าน Wi-Fi ที่อยู่ในบ้านนะครับ เนื่องจากสัญญาณจะต้องส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ให้เซิร์ฟเวอร์ส่งกลับมาที่ตัวอินเทอร์เน็ตที่บ้านนะครับ